วันนี้มีรถเข้ามาใหม่บอกเลยว่ารุ่นเนี้ย เยอะมากๆนะแล้วก็เป็นที่ฮิตที่สุดนะก็คือในคลาสที่แบบว่า คนจับต้องได้ผ่อนไม่แพงนะครับไปดูรุ่นอะไรกันนั้นนะ และที่เราจะพามาชมท่านก็คือ Royal Enfield นะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ บอกเลยว่าตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสามคันนะที่ ที่พร้อมขายนะครับสามคันก็คือมีสีส้มทั้งสามคันแต่อีกคันหนึ่งตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ นะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวคันนี้ก็คือ RoyalEnfield Interceptor หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้วิ่งน้อยแล้วก็สภาพสวยมากๆนะครับวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะมาดูเลขไมล์ท่านผู้ชม <coughs> อ่า คันนี้ก็เดิมๆนะแต่ว่ามีท่อแต่งนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะสามโลจุดห้านะครับไม่ใช่แสนสี่นะ หมื่นสี่นะครับท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ออปชันนะครับจริงๆแล้วเดิมๆตัวนี้นะครับให้มาเป็นปั๊มไบเบ้นะครับปั๊มเบรกไบเบ้นะครับแล้วก็ในส่วนของ <coughs> จานเบรกนะครับตัวนี้คือให้ของดีมาเลยคือเป็นจาน Brembo นะครับนะก็คือถือว่าคุณภาพดีนะครับ มีกาดหม้อน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่กาดหม้อน้ำอันนี้กาด oil cooler นะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วย น้ำมันเครื่องก็คือ oil cooler นั่นเองนะครับ ถังสวยนะครับไม่มีรอยนะครับคันนี้แล้วก็มีท่อแต่งทรงบวบๆนะมาให้นะมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะตามการใช้งาน นะครับ นะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชม นะเสียงมันจะไม่เหมือน ไม่เหมือน Interceptor ทั่วไปนะเสียงมันจะแปลกๆหน่อย อ่าเสียงก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ standard โรงงานนะครับให้มาเป็นขาตั้งคู่นะท่านผู้ชม นี่ ปึ๊บยกง่ายๆนะครับรถก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างสูงหน่อยประมาณสองร้อยสิบโลนะครับ นะท่านั่งก็จะประมาณนี้นะผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอินนั่งบนขาตั้งคู่ก็ อ่าเดี๋ยวขอเอาขาตั้งลงนะ ส้นเท้าถึงถึงพื้นทั้งสองข้างนะครับสำหรับใครที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแบบผมนะถ้าต่ำกว่านี้ต่ำกว่าผมนะครับก็สไลด์ก้นช่วยนะในการจอดติดไฟแดงนะ ขี่ไปไหนก็หล่อเท่นะครับรุ่นนี้นะครับ นะราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับซื้อสดลดได้อีกนะครับส่วนรายละเอียดแล้วผ่อนจัดไฟแนนซ์นะออกรถเริ่มต้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์กรุงศรีนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผ่อนผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับผ่อนเหมือนถูกเหมือนผ่อนเวฟท่านผู้ชมนะแต่ว่าจำนวนปีจะมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ ใครหาอยู่นะตอนนี้เรามี หน้าร้านที่พร้อมขายเลยนะก็คือมีมีสองคันนะครับจะมีคันนี้อีกคันหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาดูคันนี้ คันนี้เดิมๆสนิทนะใครถ้าใครชอบเดิมๆคันนี้ก็ตอบโจทย์นะ ท่อเดิมนะครับแฮนด์เดิมทุกอย่างเดิมนะครับ แล้วก็ล้อก็จะเป็นสี เทานะครับส่วนคันนั้นจะเป็นล้อสีดำนะครับคันนี้ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะครับเลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน โลนะวันนี้ก็ไม่ได้ฟังเสียงนะเรามารีวิวคันนี้นะก็พร้อมขายที่มีให้โชว์อยู่ตอนนี้คือสองคันนะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ ปี สิบเก้า สีส้มทั้งคู่นะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาอีกนะครับ Interceptor สีเทานะครับแล้วก็มี Continental จี ที กำลังเข้ามาแล้วก็ที่เรามีเยอะมากๆเลยก็คือจะเป็น Hunter นะครับ Royal Enfield Hunter สามห้าศูนย์ นะครับมีเกือบทุกสีท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็นรถมา demo ใหม่ป้ายแดงยังไม่จดทะเบียนฟรีดาวน์กันเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอเพิ่มได้อีกนะท่านผู้ชมลากันไปก่อนกับเจ้า Royal Enfield Interceptor หกห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า ที่วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน โลแล้วก็ที่ วิ่งเพียง สองหมื่นห้าพัน โลกับราคาหน้าร้าน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย